สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์รุ่งนิภาพัฒนาพฤกษชาติวิทัศน์นี้ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการจริยธรรมต่อผู้อื่นภายใต้ชื่อโครงการที่ว่า โครงการนิทานเพื่อน้อง51
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไปมองไปทางไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้งถนนก็ดูแปลกไปหัวเราะได้เจอสุดทางโลกมันสดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าใครเป็นใครจะซ้ายจะขวายิ้มให้กันต่างกันทั้งนั้นรู้ไหมว่ามันถูกใจรู้ไหมที่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดี ว้าวอยากจะร้องดังๆพูดให้ใครก็ใครได้รู้ทั่วกันอยากจะร้องดังๆพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉันอยากจะร้องดังๆคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องจะร้องดังๆเพราะฉันมันดีใจที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันต่อไปฉันขอแค่เพียงแค่วันให้ฉันได้ทำให้เธอให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะว่ามันถูกใจฉันก็มันออกมา
ใครรู้บ้างภาษาอังกฤษแผลเรียกว่าอะไร
แรงจริงๆฝนตกลมแรงจริงๆช้าช้ากิ่งก้านใบ
ขอบคุณค่ะ ตลอดเวลา และลูกหมูตัวที่สองเป็นลูกหมูตัวที่ตะกละ เป็นลูกหมูตัวที่ตะยานจนวันหนึ่งแม่หมู
ดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉั
ได้ทนกับความขี้เกียจของพี่หมูและพี่หมูคนที่สองไม่ไหวจึง
ควรจะออกไปสร้างบ้านอยู่เป็นของตัวเองกันได้แล้ว
ไม่เอาอ่ะเกลียด
เราจะสร้างบ้านจากอะไรดีอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้
สร้างบ้านจากอะไรดีแม่
ดีกว่ามาทำให้ง่ายเลย
และบ้านที่สร้างจากฟางก็สร้างเสร็จอย่างรวดเร็ว พี่บ้านฟางอ่ะเนี่ยลมพัดมามันก็ปลิวหมดอะดิแล้วถ้าหมาป่ามาจะทำยังไง
ปล่อยมันดิ ปล่อยมันนะเดี๋ยวก็โดนกิน
จริงอย่างนี้ถึงแม้โดนลมก็ยังต้านได้
แต่บ้านไม้ของพี่อ่ะถึงจะต้านลมได้ แต่ถ้าเกิดหมาป่ามาล่ะ จะทำยังไง หมาป่ามันพังบ้านได้นะบ้านไม้อ่ะแข็งแรงที่สุด เพื่อที่หมาป่าจะได้มาทำอะไรเราไม่ได้ น้องหมูคนสุดท้องสร้างบ้านจนถึงเช้า พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว คนที่สอง
เจ้าหนีไม่อยู่บ้านหลังนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ถ้าพังทีเดียวก็พังแล้ว เฮ้ย
และได้รับบาดเจ็บกับ ลูกหมูได้รับหมูทั้งสามตัวได้กันปีนขึ้นไปเก็บแอปเปิ้ลในป่า
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
ให้น้องช่วยปาด้วย
พวกเจ้าจะลงมา
อุ้ย
นั่งลงบังเพื่อน
เราจะทำไงดี
แอปเปิ้ลลงมาใส่หมาป่า
ป้าไปเก็บมันนี่
หมาป่าหนีไปไกลเกินจนลูกหมูสามารถหนีได้ทัน
โอ้นั่นหมาป่าอยู่นั่น เอากล่องครอบมันเลย
คิดได้ตั้งนานแล้วจะเข้าไปทางบ้านได้ยังไงง่ายๆ คือทางปล่องไฟนั่นเอง
เฮ้ยพี่ทำไงกันดีหมาป่ามาอีกแล้ว
จุดไฟ
หนีมาหนี ต้มน้ำต้มน้ำลูกหมาป่า หมาป่าลงมาแล้ว นิทานเรื่องนี้ก็จบ
ขอบคุณครับ
แล้วค่ะ อ้าวมีตอบคำถาม
เรา ผ่านอะไรมากมาย ทุกๆสิ่งดีร้ายล้วนมีความสำคัญ วันคืนที่เราเรียนรู้กัน ส่งให้เธอกับฉัน ก้าวมาขั้นสุดท้าย ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่า หัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ เธอ อาจจะลืมสังเกต มีอารมณ์พิเศษ เกิดกับเธอและฉัน เกินกว่าจะเป็นเพื่อนกัน เพราะคำตอบเหล่านั้น ฉันรู้มันด้วยใจ มีคนดีๆนับร้อยพัน แต่อย่างเธอกับฉัน จะไปหาที่ไหน ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการหากว่าฉันต้องการคู่คิดสักคนผ่านชีวิตร้อนหนาวผ่านแดดและฝนก็อยากให้เธอ อยู่กับฉัน ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ
คบกันจนรู้ใจ Look at me baby, look at me boy ฉันคงไม่รักใคร
ไม่รักใคร
หันไปก็เห็น
นอกจากเธอ
จิบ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  จิบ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  จิบ ตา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 จิบจิบจิบ จิบจิบจิบ เสียงอะไรอ่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องโอวานะครับ
ขอบคุณค่ะ